จังหวัดมหาสารคามค่ะ Kick off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำเพื่อการผลิตน้ำประปา เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณแหล่งผลิตน้ำประปาค่ะ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนและอาสาสมัครท้องถิ่น ในการดูแลรักษาแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่บริเวณหนองน้ำสาธารณะกุดกว้างหมู่ที่ 5 ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off โครงการพัฒนา และดูแลแหล่งน้ำเพื่อการผลิตน้ำประปา สนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ในประเด็นที่ 5 นั่นก็คือ น้ำดื่มสะอาด บริการประชาชน ในการดูแลรักษาแหล่งน้ำธรรมชาติ ผ่านกลไกอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกทำหน้าที่เสมือนเป็นผู้พิทักษ์แหล่งน้ำภาคประชาชน ร่วมใจกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการดำเนินกิจกรรมดูแลรักษาแหล่งน้ำให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีคุณภาพ ถูกต้องตามหลักอนามัยสิ่งแวดล้อม และปลอดภัยต่อการอุปโภคและบริโภคค่ะ ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามนะคะ ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลขามเรียง และกำหนดจัดกิจกรรม Kick Off นี้ขึ้นค่ะ นอกจากการผลิตน้ำประปาแล้วก็ยังเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณแหล่งผลิตน้ำประปา โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนและอาสาสมัครท้องถิ่นค่ะ
ทางเทศบาลตำบลขามเรียงนะคะมีแหล่งน้ำธรรมชาติในการผลิตน้ำประปาสะอาดบริการประชาชนในพื้นที่ 5 แห่งด้วยกันค่ะ ในส่วนของหนองน้ำสาธารณะกุดกว้างของหมู่ที่ 5 ตำบลขามเรียง เป็นแหล่งผลิตน้ำประปาให้ประชาชนใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค 7 หมู่บ้านด้วยกันค่ะ นั่นก็คือบ้านมะกอกหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 12 หมู่ที่ 18 หมู่ที่ 19 และหมู่ที่ 23 นะคะ บ้านห้วยชานหมู่ที่ 6 บ้านดอนนาหมู่ที่ 7 ค่ะ ซึ่งก็มีประชาชนกว่า 450 ครัวเรือน ที่ได้รับประโยชน์จากการผลิตน้ำให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์เพียงพอตลอดทั้งปีค่ะ